เธอไม่ได้เดินช้า แค่เส้นทางของเธอยาวกว่า หลายคนรู้สึกว่าตัวเองช้าเกินไป แต่แท้จริง คุณแค่กำลังเดินบนทางที่ยาวกว่า Podcast ตอนนี้คือบทพูดช้าๆ เพื่อบอกคุณว่า คุณไม่ได้เดินช้า คุณแค่ต้องใช้เวลา เพราะบางเส้นทาง มันอ้อม แต่มันลึก และมันพาไปถึงจุดหมายที่งดงามไม่แพ้ใคร มีคำถามหนึ่งที่หลายคนเคยเผลอถามตัวเอง แม้จะไม่อยากยอมรับก็ตาม ทำไมเรายังไม่ไปถึงไหนเลย คำถามที่ฟังดูธรรมดา แต่จริงๆแล้ว มันเต็มไปด้วยความสั่นไหว เพราะบางครั้ง เราไม่ได้ถามเพราะอยากรู้ แต่เพราะเรากำลังไม่มั่นใจในตัวเอง คุณเคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโลกหมุนเร็วเกินไป รู้สึกเหมือนทุกคนรอบข้างกำลังประสบความสำเร็จเร็วกว่าคุณ ไปไกลกว่าคุณ หรือไปถึงบางสิ่งที่คุณยังไม่เห็นแม้แต่ปลายทาง คุณเห็นเพื่อนร่วมงานที่เลื่อนตำแหน่ง เห็นคนรุ่นเดียวกันซื้อบ้าน ซื้อรถ เห็นใครบางคนเริ่มต้นธุรกิจแล้วรุ่ง เห็นใครบางคนเรียนจบไว ไปต่อทันที ในขณะที่คุณยังยืนอยู่ที่เดิม ยังลังเล ยังไม่แน่ใจว่ากำลังทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำแล้วคุณก็เริ่มตั้งคำถามว่า ฉันช้ากว่าเขาใช่ไหม ฉันไม่เก่งพอหรือเปล่า แต่ผมอยากให้คุณหยุดเงียบสักครู่ ลองหลับตา แล้วคิดตามคำนี้ให้ดี เธอไม่ได้เดินช้า แค่เส้นทางของเธอยาวกว่า ใช่ครับ คุณไม่ได้เดินช้า คุณแค่กำลังเดินบนทางที่อ้อมกว่า ละเอียดกว่า ซับซ้อนกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าคุณเดินผิด บนโลกนี้ ไม่มีทางเดียวที่พาไปถึงความสำเร็จ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ไม่มีเส้นตรงให้ทุกคนวิ่งไปพร้อมกัน มีคนที่ถึงเร็ว ก็มีคนที่ใช้เวลา และคุณคือหนึ่งในคนที่ใช้เวลา ซึ่งมันก็ไม่ผิดเลย อย่าตัดสินตัวเองจากความเร็ว อย่าตัดคุณค่าตัวเอง เพียงเพราะคุณยังไม่มีอะไรจับต้องได้ เพราะจริงๆแล้ว คุณอาจได้อิ่วเข้าใจชีวิต มากกว่าคนที่ไปถึงก่อนด้วยซ้ำคุณกำลังซึมซับอะไรบางอย่างระหว่างทาง คุณกำลังเก็บรายละเอียดที่คนอื่นอาจมองข้าม คุณกำลังค่อยๆ สร้างรากที่ลึก แม้ไม่มีใครเห็น เหมือนต้นไม้บางต้น ที่ไม่มีดอก ไม่มีผลในปีแรก แต่มันกำลังเติบโตเงียบๆใต้ดิน รอวันที่แข็งแรงพอจะผลิบานในฤดูที่เหมาะสม แล้วคุณก็เป็นแบบนั้น คุณอาจยังไม่พร้อมตอนนี้ แต่คุณจะพร้อมในเวลาของคุณเอง ถ้าคืนนี้คุณยังรู้สึกสับสน ยังรู้สึกว่าตัวเองล้าหลัง ผมอยากให้คุณลองคิดใหม่ คุณไม่ได้ล้าหลัง คุณแค่กำลังเติบโตอย่างช้าๆ และช้าไม่ได้แปลว่าไม่สำเร็จ คืนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่ง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบให้เหมือนใคร แค่หลับตาลง แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันกำลังเดินอยู่ในทางของฉัน และฉันจะไปถึงในเวลาของฉัน พรุ่งนี้เช้า ไม่ต้องเป็นคนใหม่ ไม่ต้องเก่งขึ้นทันที แค่ตื่นมาในจังหวะของตัวเอง เดินต่อในทางของตัวเอง แค่นั้น คุณก็ไปไกลกว่าคนที่ไม่เคยเริ่มแล้วครับ ฝันดีนะครับ ขอบคุณที่ยังเชื่อในตัวเอง แม้โลกจะไม่พูดอะไรเลย